สวัสดีเพื่อนๆทุกท่านนะครับ คลิปนี้มาดูงานซ่อมกริดไทอินเวอร์เตอร์ ตัวสีเงินรุ่น 1,000 วัตต์ ตัวนี้ส่งมาจากกทม.นะครับ ลูกค้าแจ้งว่า ไฟเข้านะฮะไฟเข้าเปิดเครื่องขึ้น error สีแดงไฟ AC grid สีฟ้า ไม่ติดนะครับ ก็อาการนี้ มีปัญหาอยู่ทางฝั่ง AC นะครับ น่าจะมี MOSFET ช็อตแล้วก็ฟิวส์ขาด นะอาการนี้ก็ซ่อมบ่อย ส่วนใหญ่จะเสียอาการนี้นะครับ ก็คือ error ไม่ run นะฮะ สาเหตุเนี่ยหลายๆท่าน อยากรู้นะครับว่ามันเกิดจากอะไร อาการ MOSFET ทางฝั่ง AC ช็อตนะครับ อาการ MOSFET ทางฝั่ง AC ช็อตฟิวส์ขาดเนี่ยนะครับ มัน ก็คือ เยอะมากๆนะฮะสำหรับอินเวอร์เตอร์ตัวเล็กๆนี้ก็คืออาการเสียแบบนี้ก็จะเยอะมากเท่าที่เพื่อนๆได้ดูคลิปที่ผมลงไปโดยส่วนใหญ่ก็จะเสียอาการนี้ สาเหตุที่เสียนะครับ ถามว่ามันป้องกันได้ไหมมันป้องกันได้ยากนะครับ ป้องกันได้ยาก เนื่องจากมันเสียหายมาทางจาก สาเหตุจากไฟบ้านนะฮะไฟฟ้า 220 โวลต์เนี่ยนะครับ ถ้า ในพื้นที่ที่ท่านอยู่เนี่ย ระบบไฟฟ้ามันไม่ค่อยเสถียรนะครับ ไฟดับไฟตกบ่อย ไฟกระชาก ไฟเกินอะไรพวกนี้บ่อยๆ คือไฟไม่นิ่งอะไรประมาณเนี้ย มันก็จะเกิดความเสียหายได้นะครับ อีกอย่างหนึ่งที่ต้องระวัง ก็คือ การเสียบปลั๊ก ทางฝั่ง AC เนี่ยนะครับ บางท่านเอาไปต่อใช้งานแล้วต่อไว้แบบคือ ไม่ได้ทำให้ดีอะนะฮะ เอาปลั๊กไปเสียบไว้กับปลั๊กสามตารวมกับอุปกรณ์ไฟฟ้าอื่นๆ ปลั๊กสามตาไม่ได้มาตรฐาน ปลั๊กหลวมบ้างอะไรบ้างประมาณนี้นะฮะ เวลาท่านไปขยับปลั๊ก ไปถอดอุปกรณ์เครื่องใช้ไฟฟ้าอื่นทำให้เกิดการ spark นะครับ ก็จะทำให้ MOSFET ของกริดไทอินเวอร์เตอร์เนี่ยช็อตได้นะครับ อันนี้ต้องระวังเวลาเราไปติดตั้งก็ติดตั้งให้มันดีหน่อยนึงนะครับ เสียบปลั๊กก็อย่าเอาไปเสียบ พ่วงรวมกับอุปกรณ์ไฟฟ้าอื่นควรจะแยกไว้ปลั๊กเดียว ประมาณนั้นมันก็จะพอช่วยได้นะครับ และอีกอย่างหนึ่งที่ควร ป้องกันเป็นพิเศษก็คือ ป้องกันตัวจิ้งจกนะฮะจิ้งจกก็ สามารถเข้าไปสร้างความเสียหายได้นะฮะก็คือเข้าไปช็อตวงจรข้างในนะครับเนี่ยมันเข้าได้ตามรูพัดลมนะฮะก็บางท่านก็เอาตะแกรงนะฮะตะแกรงมุ้งลวดก็ได้นะครับ มาป้องกันไม่ให้มันเข้า เดี๋ยวแกะตรวจเช็คกันนะครับว่า มันมี MOSFET ช็อตกี่ตัวนะครับ ครับเปิดฝาครอบออกมาดูแล้วนะครับกริดไทอินเวอร์เตอร์ตัวนี้นะครับผมเช็ค MOSFET ทั้ง4ตัวแล้ว MOSFET ไม่ช็อตนะครับ เท่าที่เช็คเบื้องต้นนะแต่ยังไม่ชัวร์นะฮะเพราะว่าผมยังไม่ได้ถอดออกมาวัดนะครับก็เช็คเบื้องต้นแล้วเนี่ยวัดดูแล้วทั้ง4ตัว คือมันไม่ช็อตนะฮะ ส่วนฟิวส์ขาดนะครับแต่มันมีรอยช็อตอยู่บริเวณนี้นะครับบริเวณสายไฟ input output ของ AC นี่นะฮะตรง ลายปริ้น เนี่ยครับมันมีรอยช็อตดำๆอยู่ตรงนี้เหมือน มี อะไรสักอย่างหนึ่งที่เป็นตัวนำไฟฟ้านะครับ ไป ช็อตระหว่าง สาย line กับ neutral นะฮะมันจะเป็น line print ที่มาเข้าตัวต้านทานตัวเนี้ยนะฮะช็อตกับสายสีดำนี้นะครับซึ่ง line print เนี่ยมันใกล้กัน ก็อาจจะมีอะไรสักอย่างหนึ่งตัวแมลงหรืออะไรก็ได้นะฮะ เข้าไปทำให้มันช็อตนะครับก็เลยฟิวส์ขาด ทีนี้เดี๋ยวเบื้องต้นเนี่ยเดี๋ยวผมจะลองทำความสะอาดดูจุดนี้ก่อนนะครับทำความสะอาดไร้ตะกั่วแล้วก็ตัวฟิวส์นะฮะเดี๋ยว ก็ คือ ถ้า MOSFET ไม่เสียเนี่ยผมจะถอดฟิวส์ทางด้านนี้ไม่รู้จะถอดได้หรือเปล่าแต่ว่าน่าจะได้ไม่น่าจะมีปัญหานะครับก็เปลี่ยนฟิวส์ด้านนี้เลยโดยที่ไม่ต้องรื้อบอร์ดออกมานะครับ พอรื้อบอร์ดออกมามันก็ต้องถอดน็อตถอดอะไรเยอะ เดี๋ยวลองตรวจเช็คลองแก้ไขดูก่อนนะครับ ครับตรวจเช็คแล้ว ก็มีตัวต้านทานตัวนี้เสีย นะครับ เพราะว่ามันช็อตอยู่บริเวณนี้นะฮะตัวต้านทานตัวนี้ค่า 100K กับฟิวส์ตอนนี้เปลี่ยนเรียบร้อยนะครับฟิวส์ เดี๋ยวลองจ่ายไฟ AC เข้าดูนะครับดูว่ามันมี อย่างอื่นช็อตอีกหรือเปล่านะครับลองดูนะฮะจ่ายไฟ AC on breaker แล้วหลอดไฟไม่ติดนะครับไม่มีอะไรช็อตแล้วไฟสีน้ำเงิน ไฟสีน้ำเงินมาแล้วนะครับ เดี๋ยวลองใช้มินิออสซิโลสโคปตัวนี้วัดรูปคลื่นดูหน่อยนะฮะตัวนี้เพื่อนสมาชิกเอามาให้รีวิวนะครับเขายังไม่มาเอาก็เดี๋ยวทดลองใช้งาน ดูเลยนะครับ วัดสัญญาณที่ MOSFET ทั้ง4ตัวนะฮะลองดูว่ามันปกติหรือเปล่า อันนี้วัดตัวนี้เป็นตัวที่1นะครับ จ่ายไฟ ดูรูปคลื่น นะครับสัญญาณก็เป็นสัญญาณสี่เหลี่ยมนะครับความถี่ 50 เฮิรตซ์โวลต์ peak to peak อยู่ที่ 11.4 นะฮะ สวิง 11.2 11.4 สวิงสวิงนะครับ โอเคนะฮะสัญญาณปกติครับ ต่อไปวัดตัวที่2ตัวที่2นะครับ ตัวที่2ก็เป็นสัญญาณสี่เหลี่ยมนะครับความถี่ 50 เฮิรตซ์โวลต์ peak to peak อยู่ที่ 11.2.4 สวิงเช่นกัน ก็โอเคนะฮะสัญญาณปกติ ต่อไปวัดตัวที่3ตัวที่3นะครับ ตัวที่3ก็เป็นสัญญาณสี่เหลี่ยมความถี่ 50 เฮิรตซ์โวลต์ peak to peak อยู่ที่ 11.6 นะฮะ 11.8 สวิงสวิงปกติครับ ต่อไปวัดตัวที่4ตัวที่4อยู่ในซอกวัดได้หรือเปล่าเอ่ย โอเคหนีบได้อยู่ ตัวที่4นะครับ ตัวที่4ก็เป็นสัญญาณสี่เหลี่ยมความถี่ 50 เฮิรตซ์โวลต์ peak to peak อยู่ที่ 11.6 11.6.8 มันสวิงนะการอ่านค่าสวิง ก็ปกติเราดูค่าที่มันนิ่งนะฮะนิ่งที่ 11.6 นะครับ ก็โอเค สัญญาณที่ MOSFET ทางฝั่ง AC ปกตินะครับ MOSFET ไม่ช็อต เดี๋ยวมาทดสอบรันเบื้องต้นกันนะครับ ผมจะจ่ายไฟที่ 42 โวลต์ limit กระแสไว้ที่ 3 แอมป์นะครับ ถ้ากริดไท run ทำงานได้ปกตินะครับ จะต้องผลิตไฟทางฝั่ง AC ได้ ไม่ต่ำกว่า 100 วัตต์ เดี๋ยวมาทดสอบ run กันเลย ครับ ตอนนี้เริ่ม run แล้วนะฮะ ดูกำลังวัตต์ทางฝั่ง AC กัน จะต้องเกิน 100 วัตต์นะครับ ขึ้นไปที่ 104 วัตต์นะครับ สูงสุด เดี๋ยวรอให้มันขึ้นไปสูงสุดอีกรอบหนึ่งนะครับ นะครับ107 วัตต์นะครับสูงสุด107 วัตต์ นะฮะ106 วัตต์ โอเค ก็แสดงว่ากริดไทอินเวอร์เตอร์ run ทำงานได้ปกติแล้วนะครับ ทีนี้ ทดสอบที่กำลังวัตต์ สูงๆนะครับผมจะปรับกระแสขึ้นไปที่ 18 แอมป์สูงสุดที่ power supply ตัวนี้จ่ายได้แรงดัน 42 โวลต์เท่าเดิม ถ้าที่กำลังสูงเนี่ยกริดไททำงานได้ปกตินะครับ กำลังการผลิตทางฝั่ง AC ต้องไม่ต่ำกว่า 590 วัตต์นะครับ มาดูกัน โอเคเริ่มรันแล้วนะครับ ต้องไม่ต่ำกว่า 590 นะฮะ614 วัตต์สูงสุดนะครับ ขึ้นไปสูงสุดที่ 614 นะดูอีกรอบหนึ่ง 625 วัตต์ เนี่ยฮะสูงสุดอยู่ที่ 625 วัตต์นะครับก็แสดงว่ากริดไททำงานได้ปกตินะครับ โอเคผมลดกระแสลง เดี๋ยว power supply ผมจะพังนะฮะมันจ่ายกระแสได้แค่ 18 แอมป์ ครับก็กริดไทตัวนี้นะครับมีอาการ error ไม่ run นะครับไฟสีน้ำเงินไฟ AC กริดไม่ขึ้นสาเหตุเนื่องมาจากฟิวส์ขาดนะครับ แต่ MOSFET ทางฝั่ง AC ทั้ง 4 ตัวไม่ช็อตมันช็อตอยู่บริเวณ สายไฟ ตรงนี้นะครับสายไฟ AC input output ตรงนี้นะฮะเนื่องจากมันช็อตที่ line pin นะครับ line pin มองไม่เห็นเนาะซูม นะครับ line pin ตรงนี้ กับตัวเนี้ยนะฮะ สายสีดำเนี่ยมันเป็น neutral นะครับส่วน line pin ตรงนี้เป็นลายเป็นสาย L นะฮะมันอยู่ใกล้กัน มันน่าจะมีอะไรสักอย่างหนึ่งเข้าไปทำให้มันช็อตนะฮะอาจจะเป็นตัวแมลงเล็กๆหรืออะไรก็ได้ นะครับ ก็เลยทำให้ ฟิวส์ขาดนะฮะ นะครับแล้วก็การช็อตตรงเนี้ยนะฮะทำให้ตัวต้านทาน ค่า 100K ตัวนี้เสียหายด้วยนะฮะก็เปลี่ยนตัวต้านทานตัวหนึ่งเปลี่ยนฟิวส์นะครับตอนนี้กลับมา run ได้ปกติแล้ว ครับก็ตัวนี้ไม่ต้องเปลี่ยน MOSFET นะฮะก็ถือว่าโชคดีไป นะครับ ก็สำหรับคลิปนี้ก็คงต้องเอาไว้เพียงเท่านี้นะครับเนื้อหาในคลิปผิดพลาดประการใดขออภัยเพื่อนๆไว้ณโอกาสนี้ด้วย ลากันเพียงเท่านี้สวัสดีครับ